สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมานี่ครับ มาชมบอนสี2ต้นนี้ของผมที่ได้เลี้ยงในตู้ แล้ววันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางไปด้วยกันเช่นเคยนะครับ เป็น บอนสีสตรอว์เบอรี่สตาร์และบอนสีที่ นะครับผู้ที่รักบอนสีไม่มีใครไม่รู้จักก็คือบอนสีชายชลนั่นเอง เป็นชายชลแท้ไม่ใช่ชายชลเจ๊กชายชลอะไรนะครับ เป็นชายชลไทยแท้ๆเลย นะครับบอนสี2ต้นนี้ นะครับ ตอนซื้อมาได้หลายเดือนแล้วแหละ แต่รู้ไหมทำไมต้นมันเล็ก นะครับ ตอนเขาผ่านฤดูหนาวอะบอนสีต้นนี้ก็ได้ทิ้งใบจนเหลือแต่หัว ผมก็ฝังเอาไว้นะครับ เขาก็เริ่มโตมาได้ทีละนิดทีละหน่อย และผมก็สังเกตว่า นะครับดิน พวกสารอาหารเขาน่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับ แล้วก็กระถางมันเล็ก วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น เขาจะได้เจริญเติบโตเร็ว ชายชลก็เช่นกันเพื่อนๆเห็นไหม ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ แต่ว่าดินในกระถางเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว นะครับ แล้วก็ มันน่าจะไม่มีแร่ธาตุอาหารให้เขากินแล้ว ก็จะมาเปลี่ยน ลงกระถางใหญ่นะครับ เขาจะได้ยิ่งโตเร็วกว่าเดิมเนาะนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำความมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ นี่ครับวัสดุอุปกรณ์ก็มีกระถาง ไซส์6นิ้ว แล้วก็รองด้วยใบก้ามปูหมัก นะครับ แล้วก็เป็นดินใบก้ามปูอย่างดีนะที่จะใช้มาปลูก แล้วก็มีที่ตักดิน แล้วก็ต้นบอนสี2ต้นนี้เท่านั้นแหละนะก็เหมือนที่ ผมเคยได้พาทำไปในคลิปก่อนๆแล้วเนาะนะครับ ก็ไม่มีความยากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับมาย้ายลงเลยนะครับเพื่อนๆชายชลต้นนี้นะตอนนั้นผม ถ้าใครติดตามผมมานานๆนะจะรู้เพราะว่าตอนนั้นผมซื้อมาเป็นเพียงแค่ชิ้นผาเล็กๆเอง ผ่านมาได้ประมาณหลายเดือนแล้วนะทุกคนแต่เขาก็โตได้เท่านี้ ก็ถือว่าเขาแข็งแรงพอแล้วเพราะว่ากว่าเขาจะผ่านฤดูหนาวมาได้เนาะ นะครับนี่ดินมันแบบ เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ผมก็จะมาย้าย ลงกระถางใหญ่เลยนี่รากเขาอยากจะออกแล้วทุกคนเห็นไหมครับ รากเขาเริ่มล้นกระถางแล้วนะครับเนาะ นี่ นะครับปลอดภัยดีมากเลี้ยงในตู้ไม่ค่อยเจอ โรคเจอแมลงอะไรหรอกนะครับ ก็ถือว่าดี นะผมก็ประคบประงมอย่างดีดูแลอย่างดีแหละ นะครับ อยากให้เลี้ยงในตู้ไปก่อนเพราะว่าต้นเขายังเล็กนะครับ ถามว่าเลี้ยงนอกตู้ได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่อยากให้เขาเจอพวกศัตรูพืชไง ที่สำคัญคือหวงแล้วก็รักด้วย นะครับ ก็เลยเลี้ยงในตู้นั่นแหละ นะครับ แต่เลี้ยงในตู้ไม่ได้ว่าผมปิดตลอดนะ กลางวันผมก็มาเปิด เพราะว่าถ้าหากสภาพอากาศมันร้อนเกินไปมันจะส่งผลไม่ดี นะครับเราก็เปิดช่วง8โมงนะครับให้เขาตั้งแต่เช้าเลยจนถึง10โมงให้ได้รับแดดให้ได้สารอาหาร นะครับพอประมาณช่วงเย็นตอน3โมง4โมงเราก็มาเปิดให้อากาศร้อนมันออกไปคืน นะครับนั่นแหละเนาะก็ดูแลแล้วแต่คนจะดูแลเห็นไหมทุกคนนี่พอเปลี่ยนลงกระถางใหญ่แบบเป็นไซส์ใหญ่มันดูดีดูโตขึ้นมากนะเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะทุกคนว่ามันจะโตขนาดไหนนะครับนี่เปลี่ยนลงกระถางใหญ่แล้วเขาก็จะโตดีแน่นอนทุกคน นะครับจากที่หลายๆครั้งที่ผมทำมานะเมื่อเปลี่ยนลงกระถางใหม่ทีไรเขาก็จะโตดีตลอด เพราะว่ารากเขาเดินหาอาหารได้เยอะ นะครับเขาก็จะโตได้ดีแล้วที่สำคัญในการปลูกบอนสีห้ามให้ขาดน้ำ ห้ามให้ขาดแสงแดด นะครับนี่แหละน้ำกับแสงแดดดินด้วยดินน้ำแล้วก็แสงแดด สำคัญ นะครับในดินนั้นก็ต้องเป็นดินที่มี แร่ธาตุสารอาหารครบครัน นะครับที่บอนสีเขาจะต้องนำไปใช้พวกใบก้ามปูเนี่ยดีเลิศที่สุด นะครับแสงก็ต้องการให้เพียงพอถ้าไม่ได้แสงเพียงพอสีก็จะไม่สวยเหมือนสตรอเบอรี่สตาร์ต้นเนี่ยสีไม่กัดชมพูไม่สวยเพราะอะไรเพราะเขาแสงไม่พอไอตอนที่ผมเลี้ยงเขาใน แบบขังเดี่ยวในถุงอ่ะอันนั้นโดนแสงเพียงพอจะกัดสีชมพูสวยมากๆนะครับจากที่ผมได้ถ่ายคลิปไปนานแล้วนะครับถ้าใครได้รับชมนั่นแหละก็จะรู้ว่าสตรอเบอรี่สตาร์แต่ก่อนเนี่ยจะสวยมากใบกัดเป็นสีชมพูเลยแต่นี่คือแสงเขาได้แสงยังอาจจะไม่เพียงพอเท่าไหร่เขาก็เลยยังไม่กัดสี นี่แต่เขาก็เริ่มกัดเดี๋ยวผมจะอาจจะนำมาขังเดี่ยวเลี้ยงก็ได้นะเลี้ยงแบบในถุงอ่ะ นะครับก็ต้องดูแลกันไปทดลองศึกษาเรียนรู้ใช่ไหมครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับปลูกเสร็จแล้วนี่ลงกระถางใหญ่เดี๋ยวก็โตได้ดีเชื่อเถอะนะทุกคน นี่ครับเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วก็ ขอรดน้ำสักนิดหนึ่ง นะครับรดน้ำสักนิดหนึ่งให้ดินเขา ดูดน้ำดูดความชื้น หรือว่าจะไม่รดก็ได้เหมือนที่คลิปก่อนๆที่ผมทำเพราะว่าถ้าหากเรา นำเขาไปแช่น้ำในตู้อบหรือที่ถาดรองน้ำเขาก็จะดูดไปเอง แต่ที่ผมอยากรดนี่เห็นไหมผมอยากรู้ว่าดินมันจะยุบหรือมันจะอะไรผมจะได้หาดินเติมไงนะแล้วแต่วิธีการ นะครับมีหลายวิธีการนะทุกคนที่เราจะนำไปปรับใช้ว่าเราสะดวกแบบไหนยังไงเราก็ไปปรับใช้ที่เราสะดวกเนาะครับเมื่อรดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเข้าตู้อบนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเมื่อเสร็จแล้วเนาะก็นำภาชนะมารองน้ำ นะครับผมใช้เป็นกะละมังนี่ เห็นไหมแล้วก็นำต้นบอนสีของเรามาวางไว้ในนี้เลยนะในน้ำแล้วก็เลี้ยงอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ เจริญเติบโตอย่างสดใสสวยงามไปเรื่อยๆเองนะครับเห็นไหมชายชลกับสตรอเบอรี่สตาร์แค่ลงกระถางใหญ่ก็ดูเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะเพื่อนๆก็คอยติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ